สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะต่ายก็จะชวนทุกคนมาใส่ปุ๋ยต้นคะน้าค่ะ ก็เป็นต้นคะน้าที่ปลูกอยู่ในล้อยางนะคะ ทุกคนอันนี้ต่ายเก็บกินไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูร่องรอยนะนี่ค่ะ ร่องรอยของการตัดไปนะคะ ตรงนี้นี่แบบนี้นะคะเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ทุกต้นนะคะ มีการเก็บกินไปแล้วนะคะ มีการตัดไปแล้วนะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะต่ายมาใส่ปุ๋ยบำรุงค่ะนี่ค่ะ ร่องรอยการตัดนะคะ วันนี้จะชวนทุกคนมาใส่ปุ๋ยบำรุงต้นคะน้าค่ะ ทุกคน ต่ายจะใช้เป็นปุ๋ยคอกหมักนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยไปนะคะ ก็พรวนดินให้เขาหน่อยนะคะ พรวนดินก่อน พรวนดินรอบๆนะคะ เบาๆเนาะไม่ต้องขุดลึกมากนะคะ ไม่อย่างนั้น อาจจะโดนรากเขาได้ค่ะ ถ้าเราพรวนดินเป็นประจำนะคะ ทุกคน ครั้งต่อไปเนี่ย เวลาเราจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ย เราขุดพรวนดินนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ต่ายก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอกหมักค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกหมักนะคะ ทำเก็บไว้ใช้นะคะ เวลาเราจะใช้งานเนี่ยก็มาโรยที่พืชผักได้เลยนะ ลักษณะนี้เนาะ โรยลงไปเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาใส่ปุ๋ยต้นคะน้า ปลูกผักกินเองนะคะ มีสวยบ้างไม่สวยบ้างไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมี หลายๆคนนะคะ บอกว่าปลูกผักกินเองไม่เห็นงามเลยนะคะ ก็ใช่ค่ะ <laughs> เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ เราใช้อินทรีย์หมดเลยนะ เราไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ เหมือนผักที่มาขายตามท้องตลาดเนาะ นี่ค่ะ ก็จะโรยปุ๋ยไปนะคะ เราดูกะระยะเวลาเอานะคะ ทุกคน ปุ๋ยเนี่ยไม่ต้องใส่บ่อย ไม่ต้องใส่ถี่จนเกินไปนะ ไม่อย่างนั้นดินก็จะเค็ม ไม่อย่างนั้นก็จะส่งผลทำให้พืชใบเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กะระยะดูว่าช่วงไหนนะคะ ที่ควรใส่ปุ๋ยนะ อย่างต่ายนะคะ จะใส่ปุ๋ยคอกเนี่ยก็ประมาณเดือนหนึ่งไม่เกิน2ครั้งนะคะ ปุ๋ยคอกหมักแบบนี้นะ เดือนหนึ่งใส่ไม่เกิน2ครั้ง แล้วก็แต่ละครั้งก็จะใส่ไม่ได้เยอะค่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้เท่าที่ต่ายใส่ให้ดูนะคะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำได้เลยค่ะ วันนี้นะต่ายก็จะใช้เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ ทุกคน นี่เลยน้ำซาวข้าวนะคะ เตรียมไว้แล้วนะเนี่ยค่ะ น้ำซาวข้าวหลายๆคนก็สงสัยนะคะว่าถ้าเราเก็บน้ำซาวข้าวไว้หลายๆวันแล้วนะคะ จนเขาเกิดฝ้า ตามผิวด้านบนของน้ำเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าเราต้องนำมาเจือจางกับน้ำเปล่าก่อนนะคะ ก็คือเอามาเจือจางเนี่ยอันนี้ต่ายก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป แต่อันนี้คือต่ายไม่ได้เก็บไว้นานนะคะ เพียงแต่ต่ายทำให้ดูเนาะถ้าเกิดว่าใครเก็บไว้นานแล้วนะคะ ก็เอามาเจือจางลักษณะนี้เติมน้ำเปล่าลงไปแล้วค่อยนำมาราดรดนะคะ แล้วถ้าอยากทราบว่าต้องเจือจางขนาดไหนนะคะ ถึงจะพอนะ ก็อัตราส่วน1ต่อ1เลยค่ะ เรามีน้ำซาวข้าวที่เก็บไว้นานแล้วปริมาณ1ลิตร เราก็เติมน้ำเปล่าไปอีก1ลิตรประมาณนี้เลยนะคะ อัตราส่วนก็1ต่อ1เลยนะ เท่านี้นะคะเราก็รดน้ำได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ รดน้ำพืชผักนะคะ ด้วยน้ำซาวข้าวใครไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรนะคะ ใช้น้ำซาวข้าวเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นปุ๋ยให้กับพืชรดได้ทุกวันนะคะ ทุกคนประโยชน์เยอะค่ะ น้ำซาวข้าวเขาก็จะมีวิตามินอยู่แล้วเนาะ ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ ทุกคนหมั่นรดน้ำผักนะคะ วันละ2ครั้งได้ก็ยิ่งดีเลยนะคะ ปกติเมื่อก่อนเนี่ยต่ายก็จะรด วันละ1ครั้งนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนก็ จัดไปเลยเช้าเย็นนะคะ พืชจะได้ไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ แล้วก็สดชื่นด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เท่านี้นะคะ ชวนทุกคนมาใส่ปุ๋ยต้นผักคะน้านะ พรวนดินพูดคุยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ